ตัวอย่างที่ 3 นะครับนะเนี่ยเห็นไหมแท่งนี้ก็ไส้ด้านบนนะครับ อันนี้เป็น engulfing เหมือนกันนะ นี่เห็นไหมกลืนกินแท่งแรกนะครับ อย่างเห็นได้ชัดอ่ะเราก็รอให้จบแท่งนะครับ พอจบแท่งเสร็จเราก็เปิด sell ได้เลยนะครับ พิจารณาการ TP ก็คือหาแนวรับถัดไปนะครับในการเป็นจุด TP นะครับ เพราะว่าพอกราฟลงมาเจอแนวรับใช่ไหมมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป เราก็เลยจะต้องวาง TP บริเวณนี้นั่นเองนะครับ ก็ปิดทำกำไรไปนะครับ มันจะมีบางออเดอร์ที่ผมไม่ได้ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ อย่างเนี้ยก็เป็น engulfing เหมือนกันนะ เห็นไหมเราก็เปิด buy ขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องไปใช้คู่กับเทคนิคอื่นที่มีโอกาสชนะนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมเลือกมาเนี่ย คือมันเป็นเทรนลงใช่ไหมผมก็จะโฟกัสที่แท่ง bearish นะครับ